Kora1 Chanel
ตึ๊ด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 วันนี้อากาศดีมีข่าวสารอะไรมั่งนะ อ่าวันนี้เรามาถึงบ้านครูสแกรี่แล้วนะทุกคน วันนี้พี่เตยก็จะสำรวจก่อนนะว่าคือจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี นี่เป็นบ้านนะคะในหมู่บ้านใกล้เคียงของครูสแกรี่ เอาโหนี่บ้านครูสแกรี่นะคะหลังใหญ่เวอร์ ไปเราเข้าไปเลยดีกว่า คือเมื่อกี้นะเขาบอกให้เราเอาที่ดักหนูนะคะวางไว้บนโต๊ะ เดี๋ยวเราไปหากันดีกว่าว่าแต่ว่าเราจะเริ่มตรงไหนกันก่อนดี หรือว่าจะเข้าไปในบ้านดี ไปเข้าไปในบ้านเลยดีกว่า แต่ก็ต้องระวังคุณครูด้วยนะคุณครูโหดคนนี้นะเขาใจร้ายมากๆเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะ อืมนี่นะน่าจะเป็นโต๊ะตรงนี้นะที่เขาจะให้วางอ๋อครูสแกรี่หลับไปแล้วนะหลับไปเลยนะคะคุณครู เออ เราจะไปหาตรงไหนก่อนดี เราก็คือลองวนๆดูอุ๊ย ครูสแกรี่ตื่นแล้วนะคะเพื่อนๆเออฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆนะมันกลิ่นเหมือนเด็กหรือกลิ่นใครเข้ามาในบ้านฉันนะ เออไม่ใช่แล้วนะครูไปเราเข้าไปในครัวก่อนดีกว่า โอ้โหห้องครัวนะคะคือใหญ่เวอร์ แต่มันจะมีสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าเนี่ย ครู อย่าเพิ่งมานะ เอออ๋ออ๋อครูอย่าเพิ่งมาสิครูหนูแค่มาหาของเองนะครูเอ้ยนี่เด็กบ้านี่ฉันบอกไม่ให้เข้ามาในบ้านฉันไปไกลๆเลยนะโอ้ยไปแล้วค่ะครูหนูจะไปให้ไกลเลยค่ะ โอ้โห เพื่อนๆค่ะครูมาแบบตกใจเวอร์ งั้นเราลองไปหาข้างล่างก่อนดีกว่าเราไม่ต้องไปหาข้างบนแหละ เออไป พี่เตยว่าน่าจะไปนี่นะคะไปห้องเก็บของก่อนดีกว่า ดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหมีของเยอะเลยนะ แต่จะมีที่เราต้องการหรือเปล่าอันนี้เป็นเหล็กนะอันนี้เป็นน้ำมันนะ แล้วตรงนู้นก็มีค้อนด้วย เออมีชะแลงแล้วตรงนี้มีที่อะไรที่ดักอะไรแหลมๆสักอย่างเนี่ย มันไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการนะ เออมองแล้วน่าจะไม่มี เราลองไปดูในบ้านใหม่นะว่ามันจะมีหรือเปล่า แต่ก็ต้องเสี่ยงหน่อยนะ อย่าให้ครูจับได้นะเออ ขึ้นได้ โอ้โหนี่น่าจะเป็นห้องห้องฟิตเนสหรือเปล่าโอ้โห ห้องฟิตเนสนะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างแต่มีกระดานด้วยนะ น่าจะเป็นห้องทำงานหรือเปล่า ลองดูห้องเอาห้องนี้นะ กล่องอะไรเพียบเลยนะมีเก้าอี้ด้วย เดี๋ยวลองไปดู ห้องนี้ก็มีที่นอนแต่น่าจะไม่ใช่ห้องนอนนะน่าจะเป็นห้องรับแขก โอ้โห ตึ๊ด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 ฉันขึ้นมาชั้นสองดูเช็คดูดีกว่า ฉันว่าครูสแกรี่มาชั้นสองแหละ เดี๋ยวฉันจะต้องรีบๆหาแหละ แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีนะ อ๋อ อ๋อ ครู นี่แน่ โอ้โห เมื่อกี้นี่คือตกใจมากๆเลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาของนะ เมื่อกี้พี่เตยเปิดดูแหละ มันต้องเข้าไปดูตรงตู้หน้าทางประตูเข้านะ เอ้ย เริ่มใหม่ละ เข้าไปเลยดีกว่า ไปเลยครูเข้าไปข้างในเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะขอเข้าไปดูตรงตู้นี้หน่อย ไปเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆน้องๆนะคะ เดินตามพี่มาเลย เอ่อ ห้องนี้คือห้องอะไร อ่ะ เปิดได้ด้วย ห้องนั่งเล่นนะ น้องๆ เนี่ย เดี๋ยวพี่เปิดไปดูก่อน เอ้า อุ้ย โนโนนะคะ ยังไงก็ไม่เข้าไปนะคะ อ่ะ แต่ครูไปแล้วนะ ครูไปแล้ว นู่นไง ตู้ที่เราต้องการ เออ ครูหลับไปเลยค่ะ หลับยาวๆเลยนะคะครู มี อ๋อ นั่นไง สิ่งที่เราต้องการ ครูคะ ในเมื่อครูทำหนูแบบนี้นะ หนูก็ขอแกล้งคุณครูหน่อยแล้วกันนะครู เอ่อ เขาให้เราวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เอาหนังสือพิมพ์นะคะ ทับไว้นะคะ เพราะถ้าเกิดไม่ทับเนี่ย พอครูเห็นแล้วเนี่ย เขาก็คือจะรู้นะคะ เอ้ย ตอนนี้ครูตื่นแล้ว อืม ฉันได้กลิ่นของเด็กชายหรือเด็กหญิงเข้ามาอีกแล้วนะ อืม เดี๋ยวถ้าเกิดเจอนะฉันจะตีให้ อ๋อ ครูคะ ครูไม่เจอหนูแล้วค่ะ แต่ครูจะเจอหนูแกล้งนะคะครู เออ ฉันจะไปหาหนังสือพิมพ์มาอ่านสักหน่อย อืม ถ้าฉันเจอเด็กชายเด็กหญิงไหนเข้ามาในบ้านฉันเนี่ยนะ ฉันจะฟาดให้ อยู่ไหนนะ เฮ้ย อุ้ย ครูคะ ครูเห็นหนูอีกเหรอคะครู ไป ตึ๊ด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  หนังสือพิมพ์หยิบมายังไม่ได้อ่านเลย เออ อ้า ไอเด็กหญิงเด็กชายไหนมาทำฉัน โอ้ยโอ้ย